อากาศเช้านี้ฝนตกค่ะฝนตกหนาว แล้วก็ กำลังคิดอยู่ว่าเรา จะใช้ชีวิตอยู่ในความหนาวแบบนี้ได้อย่างไรเสื้อผ้า summer ของเรา
เช้าวันที่ 4 นะคะ วันนี้เราตื่นมาท่ามกลางฝนตกนะคะ พอฝน หยุดตกนะคะ ก็ออกมาเดินเล่นชมวิวนะคะ หน้ารีสอร์ทที่พักของเรานะคะ ก็ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ดู เหมือนจะเป็นนอกเมืองนะคะ แต่ว่า ตรงนี้ก็มีรถบัสผ่านนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีรถเนี่ยอาจจะมาลำบากนิดนึงค่ะ วิวก็จะเป็นเทือกเขาสองฝั่งเลยนะคะ ก็เพลิดเพลินมากตื่นเต้นนะคะ อากาศดี ก็จะมีป้ายรถประจำทางค่ะสองฝั่ง อันนี้จะเป็นหน้าที่พักนะคะ บรรยากาศก็ประมาณนี้เลยค่ะ
นี่คือ ที่พักนะคะ ที่เรามาพัก จริงๆแล้วเนี่ยมันน่าจะคนเยอะ ตอนช่วงแบบที่เขามาเล่นสกีกัน เพราะมันก็อารมณ์แบบสกีรีสอร์ท จะอยู่แบบ ใกล้ๆแหล่งที่เขามีเคเบิลเพื่อจะขึ้นไปเล่นสกีประมาณ เจ้าของแบบ nice มาก ชื่อบาร์ตนะคะ เขา nice มากจน booking score.com booking.com score 9.3
อันนี้ก็จะเป็นภาพ breakfast corner นะคะ ก็จะเป็นขนมปังชีสทานง่ายๆนะคะ เราก็ enjoy เนาะ ก็มีครอบครัวหลายครอบครัวเหมือนกันนะคะ มียิ้มหน้าบานเลยนะคะ happy มาก จากนั้นนะคะเราข้ามเขตกลับไปที่ดินแดนเยอรมันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไปแวะเมือง Mittenwald ค่ะ ที่
นี่นะคะ
เราผ่านมาเมื่อวานนี้นะคะตอนเย็น
โอ้ ย ไทยวายถ่ายแต่ว่า ขอแบบแคร์คนด้วย
ก็ซูมไม่ถึง14
แล้วคนจะสวยไหม
มันก็สวยละ
ว้า
เรามีเวลาเดินเล่นที่ Mittenwald แป๊บเดียวนะคะ เพราะว่าเราต้องรีบไปต่อค่ะ เรามีเวลา ยังเก็บไม่ครบเลยนะคะสำหรับไฮไลท์สำคัญสำคัญ แต่ถือว่าเป็นเมืองที่น่ารักแล้วก็น่ามาอีกครั้งมากๆเลยค่ะ ระหว่างทางที่เราเดินทางไปอินสบรุกค่ะ จาก Mittenwald ขับรถไปประมาณอีกแค่ 15 นาทีจะถึงเมืองอินสบรุกนะคะ เราก็เกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นค่ะ
รีวิวการมีอุบิเหตุค่ะ
ไม่ต้องถ่ายก็ได้อันนี้
อันนี้ถ่ายไหม ก็คือขับจักรยานอยู่นะคะ แล้วก็ ไม่ใช่ขับจักรยานขับรถอยู่แล้วก็อยู่ดีๆรถ จักรยาน rack ข้างหลังนี้นะคะ ก้อนนี้ก็ได้ตกลงมาจากไหนไม่รู้ แล้วก็เกือบเบรกไม่ทัน ก็คือเบรกไม่ทันนะคะ แล้วก็ชนรถลงไปเล็กน้อย แล้วก็นี่คือคุณลุงคุณป้าเขาจะไปปั่นจักรยานในเขากันนะคะ แล้วเขาก็ <laughs> มารอตำรวจกับเรานะคะ เราก็โทรไป hotline hotline ก็บอกว่าให้โทรตำรวจ ใช่ ให้แบบต้องมี record แล้วก็ ให้เราถ่ายรูปต่างๆ ส่งเมลไปแค่นั้น เพราะว่ารถยัง drivable นะคะ จบการรายงาน <laughs> ตำรวจรอนานมากไม่มาสักทีค่ะดิฉันจะไปเที่ยวแล้ว
สักพักตำรวจสาวสวยก็มานะคะ เราก็แยกย้ายค่ะเดินทางต่อ
ค่ะ
จนมาถึงอินสบรุกแล้วค่ะ
นี่คือ location ถ่ายรูปนะคะ ที่อินสบรุก นี่ไงเห็นเขาครบแล้วว่า เมื่อกี้มันไม่เห็นนะ อันนี้บรรยากาศนะคะในเมือง จะมาหาข้าวกินก่อน อันนี้ก็คือ Golden Roof นะคะ แล้วไง ไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งว่าจะกินอะไรดีนะคะ ทุกคนนะคะ มาเพื่อถ่ายรูป หลังคานี้และ ตัวโบสถ์นี้ แล้วก็ต่างๆแถวนี้นะคะ ใช่
Golden Roof นะคะเป็นไฮไลท์ของเมืองนะคะเพราะเขาบอกว่า หลังคาเนี่ยทำจากทองคำแท้ๆเลยนะคะ ตั้งแต่สมัยกษัตริย์แม็กซิมิเลียนค่ะ เราก็เดินเล่นนะคะ แล้วก็หาร้านอาหารทานกันค่ะ จนมาเจอ Saints and Column ตรงนี้นะคะ แล้วก็สุดท้ายเราก็เดินวนกลับไปทานอาหารนะคะ ที่ร้านตรงหัวมุมถนนตั้งแต่ที่เราเริ่มต้นนะคะ ก็คือจะเป็นร้านนี้ค่ะ
คือเบียร์ซิลเลอร์ทอลนะคะ ที่ พนักงานที่นี่ recommend เป็นยังไง อันนี้ชิมแล้วเป็นยังไง
ก็โอเค เมื่อวานนี้น่าจะนุ่มกว่า แต่ก็ถือว่าดี อันนี้อะไรนะ Water Pill อ่ะ
ทอปะ ไม่เหมือนกันเหรอ
อืมไม่เหมือนกัน
ก็ซื้อเลือดทองไง
อืม อ๋อ อ๋อเมื่อกี้เห็นเป็นอย่างนี้
เป็นตัว W ใช่ไหม
อืม W เห็นไหม
วันนี้ก็สั่งตามที่บริกรแนะนำนะคะ ก็จะเป็นไก่แล้วก็สำหรับเราทานเป็นปลาค่ะ เพราะว่าเห็นปลาที่นี่น่าทานนะคะ จากนั้นก็เดินเก็บภาพ บรรยากาศเมืองอินสบรุกค่ะ ก่อนที่จะกลับไปที่จอดรถของเราที่อยู่ริมน้ำนะคะ จากนั้นขับรถยาวๆไปเลยค่ะ 2 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็เกือบจะค่ำแล้วค่ะ 5 โมงกว่านะคะ เราก็มาอยู่ที่นี่แล้วนะคะ เมืองรัมซุยค่ะ
ตรงนี้เป็นอีก location หนึ่งนะคะ ที่ตั้งใจจะมาถ่ายรูปอย่างมากนะคะ มันคือ อันนี้มันชื่ออะไรนะพี่
หืม
ที่นี่ชื่ออะไรนะ เซบาสเตียน
เซนต์เซบาสเตียน
เซนต์เซบาสเตียน Church อะไรอย่างเงี้ย ของอยู่ที่
อืม
อันนี้คือเรียกว่าอะไรคะ
อืม
ต้มน้ำตกเหรอคะ
ต้มน้ำเฉย
ต้มน้ำ ในลำธารนะ ว้าวโอเค
ๆอืม
อ่ะ success โอเค อันนี้ก็คือ อะไรวะเซนต์เซบาสเตียน
อืม
Church
อืม
อยู่ที่หมู่บ้าน ลำซุย ลำเซาอะไร something นะคะ สวยงาม สมกับที่ ขับมาอย่าง <laughs> ลงขึ้นเขาลงเขามาระดับหนึ่งเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่พักแหละนะเดี๋ยวเราก็จะมาอยู่แถวๆเมือง เนี้ย Berchtesgaden นะคะพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวเหมืองเกลือ แล้วก็จะไปล่องเรือทะเลสาบโคนิกซีกันค่ะ
ที่นี่เป็นอีกที่หนึ่งที่ประทับใจมากนะคะ เพราะว่า landscape สวยมากๆเลย ถึงแม้ว่าจะขับมาลำบากนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ประทับใจเนี่ยสวยแม้กระทั่ง graveyard เขาก็สวยนะคะ
อืม
จากนั้นนะคะเราก็เดินทางต่อนะคะ ไปที่พักที่ไม่ไกลมากแล้วค่ะ ก็จะอยู่ไม่ไกลอยู่แถวแถวเมือง Berchtesgaden ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาลุยต่อนะคะ อันนี้ก็เป็นทางที่เราไปนี่คือถึงที่พักแล้วค่ะ เป็น pension เล็กๆเกสต์เฮาส์เล็กๆนะคะ วันนี้เราเก็บมา 3 ที่นะคะ Mittenwald ค่ะ Innsbruck แล้วก็จบท้ายที่หมู่บ้านเล็กๆนะคะ Ramsau ซึ่งชอบมากๆเลยค่ะ จบวันที่ 2 นะคะสำหรับ road trip วันนี้เราเริ่มชินกับการขับรถเลนขวามากขึ้นค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีอุบัติเหตุเล็กน้อย แต่ก็ไม่หมดสนุกค่ะ ก็พร้อมขับรถเที่ยวต่อนะคะ อีก 2 วันกับเส้นทางเยอรมันออสเตรียค่ะ